แล้วถ้านึกถึงเพลงที่จะร้องตอนเราหึงหวงเขาเนี่ยจะร้องเพลงอะไร
ตบให้ตาย
เกี่ยวอะไรวะเอาเพลงรักสิเพลงรัก
ถ้าไม่ชอบเพลงนี้ก็เอาเป็นนี้แล้วกันซอฟลงมาหน่อย
เอาเป็นเพลงรัก เออ
กลิ่นแก้มนาง
อ่า
หอมอันใดจะชื่นใจเท่าแก้มนางเมื่อได้ดอมหอมไม่จางหอมจริงแก้มนางแก้มนางช่างหอม ชุ่มช่ำใจแม้นใครก็ต้องยินยอมว่ากลิ่นนางช่างหอมหอมยิ่งกว่าสิ่งใดเอ่ยกลิ่นใดไหนกัน ร้อยพันไม่หอมยวนยีหอมเท่าแก้มนารี ไม่มีแล้วเพื่อนเอ่ย หอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้นใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอมเอ่ยหอมยิ่งกว่าสิ่งใดใด หอมอันใดจะชื่นใจอยู่นานวันแม่ช่อพการ้อยพันหอมจริงไม่นานก็พันหายไป กลิ่นแก้มนางมิจางหอมกว่าสิ่งใดได้ดมแล้วชื่นใจ หรือไทยไม่สางเศร้า ถ้าได้ดมดอมขอยอมเป็นทาสเทวีถึงจะสิ้นอินทรีย์ก็พลียอมแล้วเรา น้องเอ๋ยขอให้พี่เชยเถิดนงเยาชาตินี้พี่ขอเป็นทาสของเจ้า จะเฝ้าดมดอมหอมแต่แก้มนาง
โอ้ยเพลงนี้ไม่ได้ฟังนานแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ เพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะ
เพราะมากเลยทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่เราฟังมาคุ้นเคยมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเอ้ยแล้วก็หอมกันอยู่บ่อยๆนะของตั๊กเนี่ยก่อนจะไปทำงานใครไปก่อนก็หอมคนนั้น
อืม
นุ้ยไปก่อนก็หอมตั๊กตั๊กไปก่อนก็หอมนุ้ย
หอมยันแม่ยายอ่ะ
เหรอ
เออแม่ยาย
หอมยันแม่ยายเจอหน้าแม่ยายลาจากลาแม่ยายแยกกันอะไรหอมแม่ยายอ่ะเอาจริงๆ
คือที่นุ้ยกล้าหอมแม่เนี่ยก็เพราะว่าเขาเหมือนกับแม่ของเราจริงๆคนหนึ่งเลย
เออ
เขาให้โอกาสเราไปแต่งงานกับลูกสาวเขา
เออ เออ
ทั้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก่อนเนี่ยพอรู้ว่ารักกันเนี่ยนะแม่ให้น้ำเกลือเลยพี่โน่ ระโยงระยางเลย
แบบแบบแบบตั๊กไปชอบใครชอบตลกคนหนึ่งซึ่งเราแม่ก็ไม่รู้
ไอ้นุ้ยอ่ะอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ใช่อ่ะพอรู้เอ้าไอ้ตั๊กไปชอบไอ้นุ้ยได้ไงเนี่ย
เออ
โอ้โหไข้ขึ้นข้างขวาก็น้ำ
เครียดเครียด
น้ำเกลือ
เกลือข้างซ้ายก็น้ำปลาห้อยโยงหมด
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
น้ำเกลืออย่างเดียว
นี่ยาขวดยา
ขวดยาห้อยระโยงระยางจริงๆ
เหรอแต่หลังๆมาเนี่ยเห็นความดีนุ้ยเริ่มทำนู่นที่เอาใจเขาแกก็โอเคแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำแบบเอาใจนะพี่ทำแบบว่า
อืม จริงๆเออเออ
ทำด้วยความรักแม่จริงๆอ่ะแม่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย
ใช่ใช่
นะครับแต่ก็มีเคยผิดใจกันบ้างนิดหน่อยธรรมดา
ผิดใจกันบ้าง แล้วจริงไหมที่พี่ตั๊กเคยบอกพี่นุ้ยว่าให้เลิกร้องเพลงเถอะมาเล่นตลกเถอะ
เออ
ทำเพลงอ่ะทำเพลงอ่ะ
ทำเพลงนะ
เออ
ทำเพลงนี่อันนี้ก็เป็นเป็นความสุขที่เราชอบอยู่แล้วเขารู้
เออ
เคยทำให้ผมอัลบั้มหนึ่ง ลงทุนไปสามแสนกว่าบาท
อืม
ผมเป็นนักร้องคนเดียวในค่ายเขาลีลาเรคคอร์ด ที่ทำรายจ่ายถล่มทลายให้เขามาแล้ว
แต่ชอบแต่ชอบร้อง
พ่อ ไม่ถล่มทลายได้ไงลงทุนไปสามแสนน่ะ
อ่าเป็นไง
นะ ยังไม่ได้คืนมาสักบาทเลยอ่ะ
เออ
ก็ชื่ออัลบั้มว่าอะไรนะ
เอ่ออย่าบอกใครนะ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยเพราะไม่เคยบอกใคร
เอางี้ดีกว่าเอาจริงเลยพี่นุ้ยเคยมีเพลงของตัวเองนะมากี่เพลงแล้ว
เออมีซิงเกิลกี่เพลงแล้ว
เออ
อันแรกจำไม่ได้ละมันเป็นตลับเทปคาสเซ็ต
งั้นก็เป็นอัลบั้มอ่ะสิ
อัลบั้มและอีกอันนึงก็อย่าบอกใครนะรวมๆก็ประมาณสักยี่สิบเพลง
อ่าอัล อุ้ยไม่ใช่ธรรมดานะก็เป็นนักร้องอ่ะเป็นนักร้องแล้ว
เยอะนะเยอะนะอัดเพลงมาเยอะนะ
ค่ายเราเนี่ยลีลาเรคคอร์ดเนี่ยไม่ได้เน้นดังนะ
เออ
เน้นทำไปเรื่อยๆ
คืออย่างนี้มารายการเราปกติเนี่ยแขกรับเชิญจะต้องร้องหนึ่งเพลงแต่วันนี้นุ้ยก็ร้องไปแล้วเยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเลือกร้องเพลงให้กับรายการเราเงี้ยนุ้ยจะร้องเพลงอะไรพวกเราดี
เอาเพลงตัวเองสิ
อ่า
อ่าที่ทำเลยเพลงตัวเองเลย
อ่า
อ่ารอน้องกลับนา
โอ้เพลงนี้เพราะ
ที่อาจารย์ปอปากควาย
ใช่ฮะ
เป็นคนแต่ง
ร้องไง ร้องไง
รอน้องกลับนา
นี่แหละนี่แหละ
ในไอจีผมก็ลงไอจีเขาครับมีกราบหลวงพ่อรวยด้วยหลายๆเพลงเลย
ใช่ใช่ กราบหลวงพ่อรวยนั่นอีกคนนึงนั่นของเขากราบหลวงพ่อเงิน
เออกราบหลวงพ่อเงิน
ฟังจริงด้วยเนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าพูดพี่เสียใจ
ไม่ใช่ครับ
เอออยู่ๆมากราบหลวงพ่อรวยอะไร
มันเบอร์มันหลายเพลงเกินมันงง
อ๋อเขาทำหลายเพลง
ไม่ใช่ใช่ผมมางงเอง
ให้มึงใส่แชร์หลายเพลงว่างั้น
ไม่ใช่ผมลงจนเบอร์ไงหมายถึงว่า
จนทีพอทำเสร็จปุ๊บแชร์ไปคนนู้นคนนี้แชร์ก็ยังไม่บ่นเลย
กราบหลวงพ่อเงิน
ไล่ไล่ให้เขาแชร์ชาวบ้านให้เพลงชาวบ้านชาวช่องเขาไม่แชร์ก็งอน
เออ
ลุงโอนไวอ่ะก็นี่ก็แชร์
ฮะ
อ่า
จบไหมลุงโอนไว
อ๋อพี่ก็ทำเหมือนกันเหรอ
อ่า